สวัสดีจ้ามื้อนี้พ้อกับน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้ะพิธีกรเพิ่นไปซื้อของ น้องก็ได้ผักกาดดองมาสองถุงจ้ะมาจากตลาดเนาะจ้ะเนาะเลยว่าสิมาต้มจืดใส่หมูสามชั้นน่ะจ้ะกับเห็ดหอมเนาะจ้ะอาจสิบ่ได้ตั้งกล้องหั่นให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ <laughs> น้องก็บ่ถนัดตั้งกล้องหั่นเนาะจ้ะเนาะปกติสิให้พิธีกรเพิ่นจับกล้องแล้วน้องเป็นคนหั่นเนาะหรือเพิ่นเป็นคนหั่นน้องเป็นคนจับกล้องเนาะจ้ะเนาะผักกาดดองงวดนี้งามงามจ้ะน้องซื้อได้งามอยู่จ้ะน้องมักแบบนี้ล่ะจ้ะงามบ่จ้านี่แหละน้องก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่หมูนี่น้องก็มาคลุกกับรากผักชีแล้วก็ <coughs> กระเทียมเนาะจ้ะพริกไทยเห็ดหอมจ้ะอันนี้น้องก็มาแปรสภาพแล้วจ้ะหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็มีซีอิ๊วขาวนี่จ้ะมีรสดีมีชูรสรสมีคนอร์ก้อนเนาะจ้ะเนาะก็สไตล์ไผสไตล์มันเด้อจ้าเด้อก็อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะสไตล์น้องก็แบบนี้นะจ้ะเดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันเนาะจ้าเนาะต้มจืดผักกาดดองใส่หมูสามชั้นเนาะจ้าเนาะหม้อก็เดือดแล้วล่ะเนาะจ้าเนาะจับกล้องเองเฮ็ดเองเด้อจ้ามื้อนี้อาจสิออกมาไวๆหน่อยหนึ่งนี่ก็หมูสามชั้นเนาะจ้าน้องก็จะใส่ก่อนเนาะก็มาใส่ซีอิ๊วขาวกันเนาะจ้ะเนาะใส่คนอร์กับชูรสเนาะจ้ะเนาะปิดฝาไว้จักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะหม้อก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเด้อน้องน้องก็สิเอาผักกาดดองลงใส่เนาะจ้ะเนาะคลิปอาจจะมีพูดไทยบ้างพูดภาษาอีสานบ้างปะปนกันเนาะจ้ะเนาะก็มีเพื่อนๆบางท่านก็บอกว่าให้พูดภาษาไทยบ้างนะจ๊ะภาษากลางเพราะว่าพูดฟังอีสานไม่ออกก็มีนะจ๊ะเนาะก็อาจจะพูดพูดทั้งสองภาษาทั้งภาษาอีสานทั้งภาษาไทยกลางเนาะจ๊ะเนาะนี่จ้ะน้องก็จะเอาเห็ดหอมลงเลยนะจ๊ะเพราะว่าของพวกนี้มันลงเลยได้นะจ๊ะเนาะ วนมากินอีกแล้วเด้อจ้าต้มจืดผักกาดดองใส่หมูสามชั้นจ้ะ เราปล่อยให้หม้อมันเดือดก่อนนะจ้าเนาะ ต้มจืดผักกาดดองน้องก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะ ตุ๋นให้หมูมันเปื่อยอีกนิดนึงนะจ้าเนาะ สีสันน่ากินบ่จ้า มาแซ่บๆกับบ้านน้องนะจ้าเด้อจ้า ได้ที่แล้วเด้อต้มจืดผักกาดดองใส่หมูสามชั้นจ้ะ จ้าต้มจืดผักกาดดองน้องก็ได้ที่แล้วนะจ้ะ น้องก็ จะชอบใส่กระเทียมเจียวนิดนึงนะจ้าเนาะนี่ ให้มันหอมนิดนึง ก็ ฝากเด้อจ้าฝาก คลิปต้มจืดผักกาดดองใส่หมูสามชั้นจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเด้อจ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้น้องกับพี่น้องกับพี่นิกรก็จะตามกลับไปให้กำลังใจอยู่เด้อจ้า เจอกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ น้องก็จะโรยไอ้ต้นหอมสักนิดนึงนะจ๊ะเนาะ